คุณดูเป็นยังไงในสายตาเขาเลือก หนึ่งหรือสองหรือสามพิมพ์ต่อใต้โพสต์ ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำต่างๆเห็นและพิมพ์อวยพรตัวคุณเอง ใต้โพสต์เลยเลยว่าฉันโชคดีที่สุดปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิดใครอยากดูดวงส่วนตัวอย่างตรงจุดกดจิ้มเข้าไปใครอยากเรียนโหรเป็นโหรมืออาชีพกดจิ้มเข้าไปใคร อยากบูชาของมงคลกดจิ้มเข้าไปเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง วันนี้อาจารย์จะมาทำนายดวงชะตาให้กับคุณตั้งจิตนิ่งๆปู่จ๋าลูกอยากรู้ว่า คุณดูเป็นยังไงในสายตาเขา สำหรับท่านที่เลือกหมายเลขหนึ่ง ไพ่ขึ้นมาเลยว่าฟอร์มจัดขี้เก๊ก ในสายตาเขา คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงและใส่ใจในภาพลักษณ์ของตัวเอง ดูเหมือนว่าตัวคุณเป็นคนที่ต้องการให้คนอื่นเห็นว่าตัวเองมีความสามารถและ มีความเป็นตัวของตัวเอง ไพ่ขึ้นมาเลยว่านักวางแผนเขามองคุณว่าตัวคุณเป็นคนที่ มีการวางแผนจัดการที่ดีมีความคิดที่เป็นระบบ และตัวคุณมักคิดอะไรล่วงหน้าและเตรียมตัวสำหรับสิ่งต่างๆอย่างรอบคอบ ไพ่ขึ้นมาว่าฐานะดี เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีฐานะทางการเงินและสังคมที่ดี คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงและสามารถจัดการกับทรัพย์สินของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไพ่ขึ้นมาว่าเก่งภาษา เขาประทับใจในความสามารถเรื่องภาษาของคุณไม่ว่าจะเป็นการพูดการอ่านการเขียน คุณดูเป็นคนที่มีความสามารถในการสื่อสารเข้าใจในวัฒนธรรมต่างๆได้ดี ไพ่ขึ้นมาว่าชอบดูแลเอาใจใส่ผู้อื่นเขามองว่าตัวคุณเป็นคนห่วงใยและเอาใจใส่ผู้อื่น ตัวคุณนะครับเป็นคนที่มักจะใส่ใจในความรู้สึกและความต้องการของคนรอบข้างและทำให้คนอื่นรู้สึกดี ท่านที่เลือกหมายเลขสอง ไพ่ขึ้นมาเลยว่าหัวโบราณ ในสไตล์ของเขาคุณเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในประเพณีและแนวความคิดเก่าๆซึ่งแสดงถึงความมีค่านิยมและความเชื่อที่มั่นคงคุณเป็นคนที่ยึดถือความถูกต้องและความสมบูรณ์แบบในชีวิต ไพ่ขึ้นมาเลยว่าขี้ระแวง เขาเห็นว่าตัวคุณเป็นคนที่ระแวงและกังวลใจในสถานการณ์ต่างๆรอบตัว มีการระแวง นี้นะครับอาจทำให้ ตัวคุณเป็นเหมือนคนที่ต้องการความมั่นใจและความปลอดภัยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไพ่ขึ้นมาเลยว่า hyperactive กระตือรือร้น คุณเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นและพลังงานในการทำสิ่งต่างๆ ตัวคุณมีความตั้งใจและความมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายของตัวของตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเห็นว่าเป็นจุดเด่นของตัวคุณ ไพ่ขึ้นมาเลยว่าขี้หึง เขามองว่าคุณเป็นคนขี้หึงหรือมีความกังวลใจเกี่ยวกับความรัก การที่คุณใส่ใจและความห่วงใยเขามาก ทำให้เขารู้สึกว่าคุณหึงหวง ไพ่ขึ้นมาเลยว่าจูบเก่ง เขาชื่นชมในความสามารถในการแสดงความรักและ ความอบอุ่นผ่านการจูบ การที่คุณมีความสามารถในด้านนี้ทำให้เขารู้สึกว่า คุณเป็นคนอบอุ่นและรู้จักการแสดงความรักอย่างเป็นธรรมชาติ สำหรับคนที่เลือก ใบที่สาม ธรรมะ ธัมโม ในสายตาของเขา ตัวคุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในหลักธรรมและมีความตั้งใจในการดำเนินชีวิตโดยอาศัยหลัก ธรรม หลักศีลธรรม เขาเห็นคุณเป็นคนมีจิตใจดีและมีความคิดที่ลึกซึ้ง ให้ขึ้นมาเลยว่ามีความเป็นผู้นำสูง เขาเห็นคุณเป็นคนที่มีความสามารถในการเป็นผู้นำ คุณมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองและสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ การที่คุณมีความเป็นผู้นำสูงทำให้คุณ เป็นคนที่คนอื่นยอมรับและเคารพ ให้ขึ้นมาเลยว่าใจนักเลง เขาเห็นว่า ตัวคุณเป็นคนกล้าหาญพร้อมที่จะเผชิญความท้าทายและอุปสรรค ตัวคุณไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาและมีความเด็ดขาดในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆ ให้ขึ้นมาเลยว่าชอบหนีปัญหา แม้ว่าตัวคุณจะมีความกล้าหาญแต่เขา ก็เห็นคุณนะครับ มีแนวโน้มที่จะเลี่ยงเรื่องปัญหาบางอย่าง หรือไม่ต้องการที่เผชิญหน้ากับสิ่งที่ยากลำบาก บางครั้งคุณอาจต้องเลือกที่จะหนีจากสถานการณ์ที่ไม่สะดวกสบาย ไม่สบายใจ ไพ่ขึ้นมาเลยว่าขี้โม้ในสายตาของเขาคุณอาจเป็นคนที่ชอบพูดอะไรเกินจริงหรือขยายความสำเร็จของตัวเองเพื่อสร้างความประทับใจให้กับผู้อื่น การที่คุณมีลักษณะนี้ทำให้เขารู้สึกว่าบางครั้งตัวคุณไม่ค่อยเสมอต้นเสมอปลาย บูอะไรบูแล้วเฮงอย่างตรงจุด สำหรับท่านที่มาเจอคลิปนี้ บูชา ลูกจันทร์สวาทเน้นเมตตาใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงมีน้ำมันจันว่านเขาหลง ดอกมิดูโรยลืมกูไม่ลง ยันอักขระณเรียกจิต อยากได้มหาเสน่ห์ติดตัว ตัวคุณต้องมีของดีติดตัว สี่สี่เก้า กดจิ้มเข้าไป บูชาหนุนนำหนุนดวงหนุนวาสนาหนุนบารมี ลูกจันทร์สวาท ใครที่ดวงตกยกมือขึ้นใครที่ดวงชะตาช่วงนี้สั่นคลอนมาก หนูอยากจะมีความมั่นคงในชีวิตแนะนำตัวคุณบูชา ยันพระอรหันต์แปดทิศอักขระพม่ารามันยันอักขระร้อยแปดครอบดวงชะตาสายขาว ทางอาจารย์จะเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดครอบชะตาสายขาวส่งไปให้ตัวคุณที่บ้าน ใครดวงตกปีชงฐานดวงชะตาติดขัดการเงินเป็นทุกข์ความรักเป็นทุกข์ฐานดวงชะตาเล่นโชคเล่นลาภวืดซ้ายวืดขวาอาจารย์จะเอา ยันอักขระครอบชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดส่งไปให้คุณที่บ้าน ใครที่บอกว่าชีวิตติดขัดหนักมากแนะนำให้ตัวคุณบูชายันพระหันแปดทิศ หรือยันพลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดีหนุนนำดวงชะตาตัวคุณกดจิ้มเข้าไปบูชาได้เลย สี่สี่เก้าหนุน นำดวงชะตาหนุนวาสนา แนะนำเลยว่าใครที่อยากปลดล็อกในดวงชะตาอย่างตรงจุดแนะนำมาเปิดดวงชะตาเพื่อไขวิบากกรรมตอนนี้อาจารย์จัดโปรจุกๆหกเก้าเก้า สามสิบนาทีดูดวงแล้วตัวคุณสามารถปลดล็อกในดวงชะตาตัวคุณได้จริง วิธีหนุนดวงชะตาแล้วตัวคุณต้องระแวดระวังวิบากกรรมตัวคุณวิบากเรื่องอะไรกดจิ้มเข้าไปดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรม อาจารย์หนูจะรวยหนูจะรุ่งหนูจะรอดหรือไม่รอดตัวคุณมาดูดวงชะตาได้เลย เพราะการที่ตัวคุณได้มาเจออาจารย์ในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง ขอให้ดวงเปิดรับทรัพย์ รักโชค มีความสำเร็จทุกประการ